ถ้าคุณคาร์ดิโอแบบนี้จะทำให้คุณอารมณ์ดีไปตลอดชีวิตเลยครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project เนี่ยนะครับผมมาในคลิปนี้ครับผมอย่างที่เห็นครับผมอยู่บนอุปกรณ์คาร์ดิโอนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าหลายๆคนครับมีปัญหาเรื่องของความเครียดในชีวิตประจำวันเยอะมากๆครับหลายคนพยายามที่จะหลีกหนีจากความเครียดครับด้วยการไปฟังเพลงไปดู Netflix ไปดูหนังไปนั่งสมาธิครับทุกๆอย่างครับผมนะครับช่วยให้เราสามารถลดความเครียดได้จริงครับแต่ว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมที่เราสามารถจับต้องได้ครับซึ่งวันนี้ผมมีงานวิจัยดีๆมานำเสนอครับผมได้ทำการทดลองครับโดยให้กลุ่มคนเข้ามาฝึกคาร์ดิโอครับผมเป็นเวลาทั้งหมด สี่สิบ นาที สามวันต่อสัปดาห์เป็นระยะเวลา เจ็ด สัปดาห์ติดต่อกันครับผลของงานวิจัยครับค้นพบว่ากลุ่มคนที่คาร์ดิโอ สี่สิบ นาทีเท่านั้นนะ สาม ครั้งต่อสัปดาห์เป็นระยะเวลาติดต่อกัน เจ็ด สัปดาห์ครับจะมีสภาพอารมณ์ที่ดีขึ้นสามารถนอนหลับได้ดีขึ้นและที่สำคัญเลยคือรู้สึกว่าในชีวิตมีความสุขเพิ่มมากขึ้นครับผมเพียงแค่เขาคาร์ดิโอเป็นประจำในความเข้มข้นประมาณโซนสองและโซนสามครับก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมีอารมณ์ที่ดีเพิ่มมากขึ้นได้ครับดังนั้นผมบอกเลยว่า ถ้าวันนี้คุณเป็นสายออกกำลังกายแต่ไม่เคยฝึกคาร์ดิโอเลยครับคุณสามารถใช้รูปแบบของการฝึกคาร์ดิโอดังต่อไปนี้ได้ครับคือหนึ่งเลยคือวิ่งจ็อกกิ้งสองคือปั่นจักรยานสามคือ elliptical สี่คือการขึ้น Stairmaster ห้าคือการที่คุณไปเล่นกีฬาอย่างอื่นครับไม่ว่าจะเป็นเล่นบาสเกตบอลเตะฟุตบอลพวกนี้ครับผมการออกกำลังกายที่เป็นการฝึกคาร์ดิโอครับช่วยทำให้เราเนี่ยมีอารมณ์ที่ดีขึ้นได้จริงครับและอย่างน้อยคุณควรต้องฝึกติดต่อกันเป็นระยะเวลา สี่สิบ นาทีสามครั้งต่อสัปดาห์ทำติดต่อกันเป็นระยะเวลา เจ็ด สัปดาห์ครับคุณก็จะเจอว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆสัปดาห์นั่นเองครับผมอันนี้ก็ฝากไว้เลยครับสำหรับงานวิจัยดีๆนี้ครับผมนะครับก็ลองไปทำดูครับผมได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นด้วยกันนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับแหมเครื่องนี้นี่กูจะล้มให้ได้เลย แล้วก็เลือกถ่ายที่แบบว่าสุดยอดจริงๆเฮ้ย